วันเวลาของผู้คนกับธรรมชาติ
The light of grandeur brilliantly radiates its reflection of the time of the people living together with nature. ทุกดวงใจในอ้อมกอดแห่งขุนเขา ต่างเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งวิถีงามของชีวิตที่โอบเอื้ออยู่กับธรรมชาติอันอุดม
ทั้งนี้เพราะสายแสงพระบารมี ที่พลิกฟื้นผืนดินบนดงดอยให้มีความหวังหลุดพ้นจากวงจรชีวิตแบบเลื่อนลอยและทำลายธรรมชาติ ด้วยพระราชดำริช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก ความสุขจากยอดดอยจึงเป็นดั่งสายน้ำหลั่งรินสู่พื้นราบส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ให้เดินทางไกลไปทั่วแดน สายแสงพระบารมีทอท่าจากฟ้า ฉายวันเวลาแห่งความสุขของผู้คนบนแผ่นดินอารยะล้านนา
The ray of light of grandeur weaves down from the sky, projecting the time for happiness of the people of Lanna. ณแผ่นดินอารยะล้านนา งามตาด้วยวิถีชีวิตที่อิงแอบแนบชิดธรรมชาติ มีขุนเขาสายน้ำ แสงตะวัน แสงดาวพร่างพรายที่ปลายดอยเป็นฉากหลัง
จากแผ่นดินอารยะล้านนา จากความรักในธรรมชาติ ก็เกิดสายใยมิตรภาพของผู้คนทั่วโลกที่ต่างรู้คุณค่า และร่วมสืบรักษาธรรมชาติด้วยความรัก แสงพระบารมีส่องฉายสู่มนต์เสน่ห์ของงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
The light of grandeur projects the love for nature of the people towards the fascinating charm of the International Horticulture Exposition, Royal Flora, Rachapruk twenty eleven.
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่าย จึงได้เสกสรรอุทยานแห่งจินตนาการขึ้นณแดนดินถิ่นนี้
ราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงทอแสงเปล่งสีสันในทุกคืนวัน สู่ทุกดวงใจของผู้มาเยือนด้วยความประทับใจ
สายแสงพระบารมีทอฉายสายแสงแห่งการสืบสานคุณค่า ความรักธรรมชาติสู่ความยั่งยืน
The ray of light of grandeur weaves its light of the valuable inherited love for nature to be everlasting.
ด้วยสายใยรักในครอบครัว สู่สายใยรักในสังคม และนำไปสู่สายใยรักแห่งความรักโลก
ด้วยคุณค่าการร่วมสร้างทัศนคติสีเขียว จึงมุ่งหวังให้เราได้ตระหนักว่า ตราบใดที่แมลงเล็กยังขยับปีกเริงร่า ตราบใดมวลบุปผายังหอมไกล โลกก็จะยังคงมีฤดูกาลอันสดใสตลอดไป
สายแสงพระบารมีณวันนี้ จึงได้ทอฉายคืนวันแห่งการเริ่มต้นจนถึงวันสุดท้ายบนดินแดนราชพฤกษ์
Today, the ray of light of grandeur can weave its shining light, both day and night, from the beginning till the end, in the land of the Rajapruek.
เนื่องในสามโรกาสสำคัญของคนไทย การเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่จึงเกิดขึ้น บนแผ่นดินงามนามล้านนา
ความงามและความวิจิตรแห่งพืชพันธุ์ไม้ในทุกพื้นที่จัดงาน ได้ถักทอคุณค่าประดุจสายไหมที่เรืองงามอยู่ในความทรงจำของทุกผู้คน
สายแสงพระบารมีจะยังทอส่องฟ้า และเมื่อดอกราชพฤกษ์ส่งสัญญาณเบ่งบานเป็นคืนแห่งความทรงจำ
The ray of light of grandeur will still weave its light into the sky, and the Rajapruek flower will send out its blossom to be a night to remember.
ด้วยรอยทางแห่งความเพียรอันบริสุทธิ์ คือแสงพระบารมีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทอฉายเส้นทางให้เราทุกคนก้าวเดินไปด้วยความเพียร ในการดูแลรักษาธรรมชาติให้คงอยู่คู่มนุษยชาติอย่างยั่งยืน
ในช่วงเวลาชีวิตของเรา อีกสักกี่คราที่หมู่ดาวได้ฟากฟ้าจะมารวมกันมาทอแสงงามตาบนแผ่นดิน
งามดังสรรพันไม้ งาม จาก วันเวลาแห่งมวลพฤกษาราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กำลังจะสิ้นสุดลง แต่เรายังคงเดินหน้าต่อไปด้วยใจเดียวกัน ในการร่วมรังสรรค์โลกใบนี้ให้น่าอยู่ด้วยธรรมชาติอันสมบูรณ์
แสงพระบารมีที่ส่องฉายสว่างไสว จะเป็นแสงที่ส่องทอใจเราทุกดวงหล่อหลอมกันเป็นแสงแห่งความจงรักภักดี น้อมถวายพระผู้ปกฟ้า สืบวันสืบเวลาตราบจิรัฐิติกาล ความเรืองรองราชพฤกษ์จารึกฟ้า ความเรืองค่าพระบารมีระวีไสว ความสำเร็จเรื่องงามความประทับใจความทรงจำจึงยิ่งใหญ่ไปนิรันดร์
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ค่ะเฉลิมพระเกียรติสามพระบารมีค่ะ
To the performance tribute to the three Royal Lights.
ขอให้เวลาช่างภาพสื่อมวลชนได้บันทึกภาพนะคะ